เบ้ก็มีครับนี่เบ้ เบ้ก็มีนี่นก อู้ยนกอะไรนี่ เต่า เต่าก็มีครับพี่น้องครับโอ้โหงู งูเผือกโอ้ยครับกระต่ายก็มีครับพี่น้องครับนี่ ตอนนี้กระต่ายอ้าวเบ้ก็มีครับนี่ ต่างๆอีโปมก็มีครับนี่โอ้อีโปมตัวใหญ่มากเลยครับนี่ นี่โอ้โห เอาอะไร โอ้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  จะลองสักนัดดีไหมเนี่ย เอาให้ไส้แตก นี่นักแม่นปืนทั้งหลาย นี่มาเที่ยวงานวัดครับพี่น้องครับนี่ วัดทองสะอาดอำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีครับพี่น้องครับนี่ งาน หลายวันหลายคืนเหมือนกันครับพี่น้องครับนี่ นี่วัดทองสะอาดปทุมธานี โอ้ของเยอะแยะ หลากหลาย นกกระทาหมุน งานก็จะมีกี่วันเนี่ยโอ้หลายวันมากครับ เดินเที่ยวกันดูก่อนครับเลยอะไรมั่ง เบ้ก็มีครับนี่เบ้ เบ้ก็มีนี่นก โอ้ยนกอะไรนี่
มาเขียนชื่อเลยรู้ป่ะ ไข่โค
กัดได้ด้วยโอ้นกตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ
อ่าไม่เป็นไร
เบ้เบ้มีนกมีกระรอกกระแต
เราบุญไปนี่ก็ได้ใส่กล่องให้เลย
โอ้ตัวอะไรมั่งวันนี้นี่
เดี๋ยวจับเท่าไหร่ก็ได้ทุนนะ
ลิงมาโมเสร็จโอ้
ฟังได้ร่วมกันนะจ้า
หมูน้อยก็มีครับพี่น้องครับนี่
มาเสริมดวงเสริมบารมีของเรา
เต่า เต่าก็มีครับพี่น้องครับโอ้โหงู งูเผือกโอ้ย ไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับพี่น้องครับ
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
อืมฝั่งนี้จะทำบุญนะพี่น้องเนี่ยถ่ายชีวิตโคกระบือ
เชิญจ้ามาใหม่ๆลูกมา
หลากหลายเลยครับพี่น้องครับ
เชิญนะครับ
ของกินมีกระเพาะปลา แว่นตา ทองแสงห้าสิบบาท ฝั่งนี้ก็เป็นสร้อยครับพี่น้องครับสร้อย หลากหลาย มีทั้งทองทั้งเงิน เสื้อผ้าเด็ก นี่กางเกง ตู้ เคสโทรศัพท์ก็มี แต่เราจะไปเอาอะไรดียังไม่รู้เลยกระต่ายก็มีครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยนี่ที่ระบายสีของเด็กก็มี ตัวละสามสิบบาท นี่ผสมสีแล้วก็ไปนั่งระบายได้ อืมเสื้อผ้า บางนี้ก็จะเป็นหก ต่างหู สวยๆ เยอะแยะครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้ก็มาเจออีกแล้วนี่ครับกระต่ายก็มีครับพี่น้องครับนี่ ฝั่งนี้กระต่ายอ้าวแบ้ก็มีครับนี่ แต่หมูนั่นหลับแล้วครับนี่หมูคู่นั้นหลับแล้ว นอนหลับทับกันเลย ตอนนี้ gift shop มีเยอะแยะครับพี่น้องครับ หลากหลายสินค้า งานก็ประมาณแปดวันนะเขาบอกแปดเก้าวันครับพี่น้องครับนี่ นักร้องมาทุกวัน วัดอยู่หน้าบ้านเราเองเราเพิ่งมาวันแรก ไม่รู้จะเอาอะไรเหมือนกัน อันนี้จะเป็นอะไรล่ะเนี่ยน้ำหอมมั้งนี่ ใส่ตู้เสื้อผ้ากลิ่นกุหลาบกลิ่นโอ้หลากหลายกลิ่น น้ำหอมตะไคร้ส้มซากุระ เสื้อ หลากหลายมากพี่น้องครับนี่ เสื้อผ้าเด็กมี ผ้าเช็ดเท้ามี นี่ บ้านกลิ่นหอมนี่ก็มีแล้วครับนี่ ถุงละยี่สิบบาทสามห่อห้าสิบบาทหอมหอม แว่นตาก็มีครับพี่น้องครับนี่ ตอนนี้จะเป็นลูกอม แปดเม็ดสิบบาท เสื้อนี่เรามาดูเสื้อโอ้เสื้อนี่สวย ของกุญแจมี เออเสื้อ เสื้อตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย เสื้อสวยๆ เดี๋ยวดูเสื้อก่อน ดูเสื้อนะครับพี่น้องครับ เห็นแล้วเตะตาสนใจช่วยซื้อหน่อยจากเอา ตัวเท่าไหร่พ่อค้า
อ่าร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบ เอาใส่ถุง ใส่ถุงใส่ถุงครับพี่น้องครับ เอาเอาสองตัวเลยใส่ถุง ตรงนี้ก็มีเสื้อเท่ๆมาครับนี่ ดอนผีบินก็มีเนี่ยโอ้โหตัวละร้อย ฝั่งนี้จะเป็นรองเท้าครับนี่โอ้สวยเหมือนกัน คู่ละ ร้อยเก้าเก้า ไหนอะสวยๆอะ สักคู่ดีกว่ามั้งครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวดูสักครู่ รองเท้า สถานใส่ถุง ร้อยเก้าสิบเก้าครับพี่น้องครับรองเท้างานวัด มีหลากหลายครับพี่น้องครับเนี่ย ลมเย็นๆสบาย ฝั่งนี้ก็มีครับเนี่ย อันนี้คู่ละสี่สิบบาท โอ้ลมดีจังเลย อาวุธสงครามก็มีครับแฝงอยู่โน่นนะพี่น้องครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย
ชิ้นละแปดสิบบาท
ข้างเดียวได้ไหม
ได้ค่ะ ข้างเดียว
เอาข้างเดียวพอ
เอาไว้ว่าหน่อยก็ติ
หรือมันใหญ่ไป เอานี่พอมันเล็กกว่านี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย สีดำ เอาไซส์นี้แหละมันจะได้พอดี
อันนี้โค้งนะพี่มนนะไม่แน่นนะ ถ้าถ้าแบบ
เอา
แบบไหนตันๆน่ะ
แบบนี้แบบนี้แน่น ถ้าแบบแบบนี้เป็นอย่างนี้
ใหญ่ไปจากบาท
เท่าไหร่นม แปดสิบบาทครับตั้งหมูเอาข้างเดียวพอ ตั้งหมูวัยรุ่นครับ อุ้ยขอบคุณครับ ไป ไปต่อครับพี่น้องครับออกไปด้านนอก ไปไปโซนนี้ครับพี่น้องครับที่นี่ ไอศกรีม ตอนนี้จะเป็นน่าจะเป็นอาหารนะฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นอาหาร หลากหลายเลยครับนี่อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ อะไรยี่สิบบาท ขนมโบราณมี ของกินเยอะๆเลยพี่น้องครับ ไม่หวาดไม่ไหว ด้านหลังก็จะเป็นวงดนตรีด้วยครับพี่น้องงานวัดนักร้องยังมาทุกวัน เอาขนมก่อน ของกินครับที่นี่ลูกชิ้นโอ้เยอะมากหลากหลาย ขนมปีโป้กรอบอือหือ อืมครับ นี่ยำทะเล มีครับพี่น้องครับ โอ้อุ้ยอะไรแปลกๆลูกชิ้น โอ้ มาเวทีจะเสียงดังมากแล้วครับตอนนี้ นี่ครับแมงครับ แมงต่างๆอีโปมก็มีครับเนี่ยโอ้อีโปมตัวใหญ่มากเลยครับนี่ นี่โอ้โห อีโปมเขียดทอด จะดังมากครับ แม่หมูจุ่มก็มีครับพี่น้องครับหมูจุ่มนั่งกิน แม่ได้บรรยากาศจริงๆเลยเนี่ยสุดยอดเลย ใกล้เวทีก็จะดังหน่อยครับพี่น้องครับ องค์การตลาด การตลาดกระทรวงมหาดไทยครับงานที่เขาจัด ฝั่งนี้จะเป็นยำครับพี่น้องครับเนี่ยลูกชิ้นปลา ฝั่งนู้นยำลูกชิ้นปลานี่ลูกชิ้นอะไรเนี่ย ลูกชิ้นอะไรไม่รู้ลูกชิ้นหมู แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าอย่างนั้นโอ้ นี่ลูกชิ้นยำ คลุกคลุกคลุกเคล้า เอา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเนี่ยใส่ถุ ง เรียบร้อย ทางนี้ก็จะเป็น หอยทอดผัดไทยกุ้งสด ไปใกล้เวทีมากไม่ได้ครับเสียงดังโอ้ เข้าไปไม่ได้เลยด้านใน คงเดินไปทั่วพี่น้องครับ
ค่ะ เพียงแค่สิบเอ็ดเดือนนะคะจ่ายงวดเต็มนะลูกค้าท่านไหน
ทางนี้ก็มีรถไฟฟ้าแอร์พัดลมมีทุกอย่างจริงๆครับพี่น้องครับ
ได้เลยนะคะติดตั้งฟรีค่ะยันห้องนอนนะคะใครซื้อแอร์เครื่องปรับอากาศค่ะเรียนเชิญ
อันนี้เป็นติ๊กเกอร์ โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลย ยาวเลยครับ เออ นี่งานเราก็จะมีตั้งแต่ยี่สิบเก้ามีนาถึงเจ็ดเมษาเลยครับโอ้โหพี่น้องครับนี่ นี่ หลายวัน ไปดูวนฝั่งนี้เราคงจะวนออกไปแล้วครับ ปวดปวดหูมาก เสียงดังไม่ไหวยำ มาม่ายำโอ้หลากหลาย ตอนนี้เป็นปลาหมึก ย่างซอสครับพี่น้องครับนี่ มาโซนนี้เราก็จะวนกลับแล้วครับพี่น้องครับนี่ ฝั่งนี้ยังมีหมูเหมือนเดิมโอ้โหหมู เอาอะไร โอ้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 หมูก็มีครับพี่น้องครับ นู่นรถก็มี ฝั่งนี้จะเป็นโซนของเล่นเด็กๆครับพี่น้องครับนี่รถมี นี่หมาหมุนก็มี ชิงช้าสวรรค์ก็มี เราจะเดินบนไปฝั่งนี้ นี่ตักปลาก็มีครับพี่น้องนี่โอ้ เอาไปแล้วรถหมุนนี่แล้วนุ่น ว้าวขอท่าพี่น้องครับ นี่หมาหมุน ฝั่งนี้ก็จะเป็นยิงปืน จะลองสักนัดดีไหมเนี่ย เอาให้ไส้แตก อ้าวยิงเข้าไป ทางจะกลับพอดีครับพี่น้องนะโอ้โห นี่นักแม่นปืนทั้งหลาย นี่ เอายิงเข้าไป ไปครับพี่น้องครับก็คงจะจบแค่นี้ครับพี่น้องครับ เดินเมื่อยเสียงดังครับงานวัด อันนี้คงจบแค่นี้ก่อนฝากยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนิยม นิยมวันนี้มาชมงานวัดครับพี่น้องครับ คงลาไปแค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับนี่ ไฟสวยๆ ไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ